บ่ต้องเปลี่ยนคานยาก เดี๋ยวเปลี่ยนท่อรถแฮงเลย
ไหนดูสิ
นี่ขอบคุณ FC หลายครับที่ส่งมาให้ นี่ครับ
ของใครอะ
ติดตามเขาเลย
เบนซ์รถไถ
แบบนี้ซิ่ง เป็นตาให้ด่าอยู่แบบนี้ เออ
อ๋อ อุ้ย คนนี้นี่มากดติดตามเราในติ๊กต็อกอยู่ เราเห็น
นี่
ขอบคุณนะคะ โอ้ย นี่ไงมีสติกเกอร์อยู่ตรงท่อด้วย
สติกเกอร์ท่อเลย
เอา บัดมันถืกความฮ้อนมันสิบ่ลอกออกติกาว
บ้า เขาเอาว่าไว้ซื่อๆ
เอาเหรอ เอาปึก
ถึงว่าจะเป็นมือสอง
อ๋อ เดี๋ยวจะทำสีรถก่อนนะคะ ถึงจะเอาสติกเกอร์มาติดรถ เดี๋ยวเราจะติดไว้ข้างๆ เลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ทำสีรถนะคะ
จะไปถ่ายดู
นี่นะคะ ฝากอะไรนะ ติดตาม YouTube
โอ้ย มือดำเลย
เบนซ์รถไถซิ่งด้วยนะคะ ชื่อเฟซกิตติศักดิ์ เหลาคำ โน 11
ถึงจะเป็นมือสองก็ซ่างครับ ว่าแต่ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วล่ะ FC ดีกว่าหมู่ติ เอ้ย บ่เห็นออกหยังนำเขาอย่างนี้ ติกับติ โอ้ ติ ติจังซั่น คือบ่เฮ็ดจังซี่ คือบ่ไปซื้อรถแล่นนั่น คือบ่ไปซื้อรถดีๆ
อ๋อ นะเขาติดมาแล้วเหรอ หรือว่าสติกเกอร์เฉยๆ
สติกเกอร์เฉยๆ
อ๋อ
ถ้าอันซื้อรถดีเจ้าสิได้ติข่อยติ
แม่น
เจ้าสิได้เบิ่งเอา ถ้าแต่ข่อยสิขายให้หยัง 57
ท่อสูตร หนูเอฟจัดให้ อันนี้คือเจ้าของร้านเหรอ นี่นะคะ ใครสนใจท่อโทรได้
เจ้าสิได้อันติข่อย
ก็เอาน้ำยาไง น้ำยาฉีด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 ทิ้งไว้แล้วก็ค่อยขัดออก มันก็ออกตัว ห่อมาอย่างดี แกะไม่ออกเลย
ห่อยังดี
โอ๊ย ฟาดหัวเฮา
เฮ้ย ว่าน้อง
ตายแล้ว คือสิซุบได้
เออ
มันแม่นบ่ล่ะ ใส่ลองเอาไปซุบเบิ่ง
ไป เอาอ่านบ่ได้แล้ว เอาอันนั้นบ่ได้ อ่านแพงว่าไม่หยังหรอก บ่ได้ คนละเบอร์เลย
อีหลีนะ
คนละประเทศเลย
อ้าวล่ะ มีแววว่าน่าจะได้ส่งต่อ โอ้ย เบิ่งอันนั้นอันบักใหญ่หนึ่ง เอาไปใส่อีแต๊กแต๊กแทนได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอแต๊กรถแต๊กแต๊กก่อน โอ้ เดี๋ยวรอไปใส่แต๊กแต๊กแทนแล้วกัน อย่าโยกสิ ดึงหมุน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 เอา บิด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 เอานั่นแหม โยกมันกัดอันฉีกหมดตัวอันตรงนั้นมัน
ซุปเขาซุปข้างในสิบ้า
มันต้องสุบข้างนอกนะคะ
คนละประเทศเลย้
ไม่ได คนละเบอร์ ถึงสุบไปมันก็ยังมีอันที่กว้างอยู่ไหม มันเล็กกว่ารูนั่นไหม แล้วก็จะโยกแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เขาสวมมันยังสี
สรุปแล้วไม่ได้นะคะ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลย
อ่ะบ่เป็นหยังครับของ
เดี๋ยวเราไปใส่อีแต๊กแต๊กแทน วันนี้สัปเหร่อจะเอารถไปทำอะไรคะ
ไปยกคาดไหม
เอาตายแล้วฉันยังไม่ทันได้กินข้าวเลยแล้วดูดซ่วมมาแล้ว
รถกองถ่ายมาแล้ว
ฉันก็สิกินข้าวแซ่บสัน
จะมาถ่ายหนัง
อุตส่าห์ทำน้ำพริกกะปิแบบดีทอดปลา
กินเลยนะ
ไข่เจียวชะอม
กินเลย
ขี้หอม
คือกินมะม่วงก็ถือกินเลย
ฉันกล้าพูด ว่าจะกินข้าวตั้งนานแล้วค่ะ แต่ดูข่าวแตงโมอยู่
กินอาหารหมาไปเลยสิคะนะคะคุณแม่
รับรีวิวอาหารหมานะคะ
คุณแม่นะคะคุณแม่
โอ้ยมาว่าศูนย์จนแบบศูนย์จนน้ำตาไหลนะ
อาหารหมาไปเลย
แต่ทำอะไรไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละ จะเปิดจอยลงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
บกม่วงหน่อยเท่า
เธอว่าเธอจ่อยลงไหมเธออย่ามาเปิดขี้โผแถวนี้ดิ เธอว่าเธอจ่อยลงไหมฮะ เห็นไหมพอเธอผอมลงปุ๊บนมเธอมันก็จะเหี่ยวตกลง
มือเดี๋ยวเอารถไปยกคาดครับ ถ้าเป็นนักเรียนนี่ดีใจอยังแห้งเลยยกคาดถือว่าไม่ได้เรียนครับนั้น แต่เป็นเท่านี้บ่ค่อยดีใจไปได้เสียเงิน ยกคาด
มีเงินหรือยังคะจะเอารถไปยกคานเนี่ย
ยังเลยครับ เงินกะบ่มี โอ้ย
อีกหน่อยก็จะได้โทรหาผู้สนับสนุนหลักนะคะ
อืม
ก็คือ <laughs> แม่มันนั่นแหละ เมื่อวานก็เสียไปแล้ว5,000ไปซื้ออะไรนะเมื่อวาน
หมอแบต
หม้อแบตหม้อแบตกับอันไอ้อะไรไอ้โซ่หมุนข้างหลังนั่นไหม
ขอยืมซื้อ
พูดแล้ว คิดดูว่าดีขนาดไหนอะยืมเขามา400,000คืนเขาไป40,000อะแล้วก็ยืมอีก นี่นะ คันนี้ยืมแม่มาประมาณ 500,000 ได้ คืนแม่ไปประมาณ 40,000 ทั้งซื้อทั้งซ่อม นี่คือผู้สนับสนุนหลักของทางรายการ นี่เมื่อวานเราก็ไปซื้ออะไรนะ หม้อแบตใหม่ นี่นะ นี่เอาลูกยาวเลย แล้วก็ อันข้างหลังนี่ไหม ไอโซ่อะไรนะไหมข้างหลังอะที่มันเป็นที่ปรับที่หมุนอันนั้นไหม เนี่ย คนขายแกงเรา เขาบอกว่าช่วงอะไรนะ 11อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าพอเอามาแล้วมันเป็นแค่ช่วง 10นะคะเนี้ย เห็นไหมว่ามันไม่หวิดล้อน่ะ มันเล็กอะมันแคบ มันเท่ากับ57เลย ลองเอาไปวัดแล้วเมื่อวานมันเท่ากับ57เลย แล้วคราวเนี้ย พอไถไปอะมันก็จะเหลือรอยล้อใช่ไหม มันก็จะไม่สวย ลุงเราก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยน ก็เลยจะขายนะคะ ขายอันนี้แล้วก็คือซื้ออันใหม่ เพราะว่าถ้าไถไปอะมันก็จะเหลือรอยล้อไป มันก็จะไม่สวยใช่ไหม ลุงเราก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนใหม่นะคะ เออเหยียบขี้หิน วันนี้เราก็ต้องกลับไปหาช่างต้นใหม่ ไปทำคาร์ดทำอะไรใหม่ นั่นแหละ ก็พอดีแหละค่ะ ขายผานถ้าขายได้ก็ได้ซื้อยาง ได้ซื้อยางใหม่ เพราะว่ายางอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันก็ยังดีอยู่ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะ เห็นปะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันไม่มีแล้ว ตรงเนี้ย ตรงนั้นคือมันเรียบไปแล้ว มันหมดแล้วเห็นไหมเวลาขี่ไปอ่ะ มันก็จะ <coughs> เดียงซ้ายเดียงขวาอย่างสิไหมมันก็จะโดดน้อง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 เอียงทะเลทะเลมดอะขี่ตามสัปเหร่อถ้าจะขี่ตามตูดอะก็คือต้องตามตูดอย่างเดียวห้ามไปแซงเลย เพราะว่ามันอะก็จะขี่ถลบถลบถลบมาหาเราแบบเนี้ยอะไร กินข้าวเหรอ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่ะ วันนี้ตำน้ำพริกกะปิให้สปอกิน กับทอดปลาแล้วก็ไข่เจียวชะอม แล้วก็ผักลวก ให้มันกินผักเนี่ย มันสิได้จ่อยๆ ไปแล้วค่ะ FC เดี๋ยวรอเราไปทำคาร์ดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย